สวัสดีค่ะเพื่อนเมนูชวนเข้าครัววันนี้นะคะ เป็นเมนูอบไก่ค่ะ ทานกับข้าวสวยกินกับข้าวเหนียวค่ะ สูตรนี้บอกเลยว่าอร่อยมากๆค่ะ Hej mina vänner! Idag ska jag laga ungstekt kyckling. ตามสอนเข้าครัวได้เลยจ้า เริ่มจากการล้างไก่ให้สะอาดค่ะ พักสะเด็ดน้ำไว้ให้เรียบร้อย Jag har börjat med gjort ren kyckling. Sen ska jag blanda ingredienser tillsammans. มาดูส่วนผสมกันค่ะ เริ่มจากน้ำตาล socker ผงกระเทียมค่ะ Vitlökspulver พริกไทยป่น Vitpeppar ผงพริกปาปริก้า Paprikapulver เกลือค่ะ Salt คนผสมให้เข้ากันได้เลยจ้า Nu panerar jag kyckling. ลุยคลุกส่วนผสมให้เข้ากับตัวไก่ได้เลยนะคะ Tillsätt matolja ใส่น้ำมันพืชค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็แรปพลาสติกเก็บไว้ในตู้เย็น สอง ชั่วโมงค่ะ Plasta in kyckling i kylskåpet två timmar. Efter två timmar sätter på jag ugnen etthundraåttio grader. หลังจาก สอง ชั่วโมงผ่านไปค่ะ เปิดเตาอบค่ะ ไฟบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ หลังจาก สอง ชั่วโมงค่ะ เตรียมนำไก่ของเราเข้าอบนะคะ ชิ้นหนึ่งจะอบแบบนี้เพียวๆเลยนะคะ En av kycklingarna vill jag blanda brödflingor. อีกชิ้นหนึ่งนะคะสอนจะผสมเกล็ดขนมปังลงไปด้วยค่ะ Sätt kycklingarna i ugnen ungefär trettio minuter. นำไก่อบค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาตามที่บอกเบื้องต้นนะคะ เป็นระยะเวลา สามสิบ นาทีค่ะ Det här ser ut efter trettio minuter. สามสิบ นาทีผ่านไปค่ะ หน้าตาไก่ของเราออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สอนต้องการให้เนื้อแล้วก็หนังไก่มีความมันวาวค่ะ ทาเนยค่ะ หรือว่าน้ำมันพืชก็ได้นะคะ Jag vill gärna att kycklingarna ser saftiga ut, då smörjer jag smör på dem. Nu höjer jag temperatur till tvåhundra grader, fortsätter tjugo minuter. ตอนนี้นะคะสอนเพิ่มอุณหภูมิของเตาขึ้นนะคะ เป็น สองร้อย องศานะคะ จาก หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ Nu kyckling i ugn är klar. Det ser fantastiskt gott faktiskt. กลิ่นหอมหอมค่ะ สีสันสวยงามน่ารับประทานค่ะเพื่อนๆ Smaka måltid. Vi ses nästa video. Tack för idag. Hej då! ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้สอนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย